รีวิว ไอ เอ็ม ซิกซ์ ที่งาน MOTOR EXPO สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ไอ เอ็ม ซิกซ์ ค่ะ เป็นรถ ห้า ที่นั่งไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดตัวด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นค่ะ ได้แก่มอเตอร์คู่และมอเตอร์เดี่ยว และคันที่อยู่ข้างๆนับดาวจะเป็นตัวมอเตอร์คู่เป็นรุ่นท็อปค่ะ ไอ เอ็ม ซิกซ์ รุ่นมอเตอร์คู่ กำลังสูงสุด เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ แปดร้อย นิวตันเมตร ทำความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ภายใน สามจุดสี่แปด วินาทีค่ะ ในส่วนของแบตเตอรี่ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ วิ่งได้สูงสุด ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งค่ะ รองรับการชาร์จแบบ เอ ซี และ ดี ซี สำหรับรุ่นรองท็อปค่ะ แรงม้าจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ขนาดแบตเตอรี่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ และวิ่งได้สูงสุด สี่ร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งค่ะ ระบบช่วงล่างของรุ่นท็อปจะเป็นแบบถุงลม และรุ่นรองท็อปจะเป็นแบบโช้คอัพ และทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมกับระบบเลี้ยวแบบสี่ล้อค่ะ สำหรับรายละเอียดของตัวรถนะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็น แอล อี ดี Projector ไอ เอ็ม Vision มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ สำหรับ ไอ เอ็ม ซิกซ์ มากับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ขนาดล้อตัวนี้นะคะ หน้ายางด้านหน้าและด้านหลังจะไม่เท่ากันค่ะ ข้างหน้านะคะ ขนาดล้อ สองสามห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ และสำหรับข้างหลัง ขนาดยาง สองหกห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ และรุ่นรองท็อปจะเป็นล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ ซึ่งยางด้านหน้าจะมีขนาด สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ และด้านหลังขนาด สองห้าห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อ Continental พื้นที่เก็บสัมภาระข้างหน้ามีความจุอยู่ที่ สามสิบสอง ลิตรค่ะ และพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านหลังนะคะ หากยังไม่พับเบาะจะจุอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบหก ลิตรค่ะ และหากพับเบาะเพิ่มนะคะ จะได้ความจุอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลิตรค่ะ และ ไอ เอ็ม ซิกซ์ ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระพิเศษอยู่ที่ หกสิบเก้า ลิตรค่ะ สำหรับจุดชาร์จของ ไอ เอ็ม ซิกซ์ นะคะ จะอยู่ที่ฝากระโปรงหลังทางด้านซ้ายค่ะ สำหรับทั้งสองรุ่นนะคะ จะเป็นหลังคาแบบ glass roof ค่ะ รายละเอียดด้านในนะคะ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบไฟฟ้าพร้อมมัลติฟังก์ชัน หน้าจอ widescreen ขนาด ยี่สิบหกจุดสาม นิ้วนะคะ และหน้าจอกลางขนาด สิบจุดห้า นิ้วค่ะ สำหรับ ไอ เอ็ม ซิกซ์ ควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ ซึ่งเรียกว่า เอ ไอ Cabin ค่ะ ซึ่งจะครอบคลุมในด้านของระบบความปลอดภัยและความสะดวกสบายภายในตัวรถค่ะ สำหรับหน้าจอกลางนะคะ จะเป็นการควบคุมระบบของตัวรถทั้งหมด ซึ่งรวมถึงมัลติมีเดียและระบบการตั้งค่าต่างๆของตัวรถค่ะ คอนโซลกลางนะคะ จะออกแบบมาเป็นรูปแบบของ Dual Layer มาพร้อมกับ Wireless Charge หนึ่ง จุดค่ะ และ ไอ เอ็ม ซิกซ์ ทั้งสองรุ่นนะคะ มาพร้อมกระจกแบบ frameless ค่ะ สำหรับ ไอ เอ็ม ซิกซ์ ทั้งสองรุ่น คุณลูกค้าสามารถเข้ามาชมได้แล้วนะคะ ที่บูธ เอ็ม จี ในงาน MOTOR EXPO สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเข้าร่วมงาน หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรหานับดาวได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เจ็ด สาม สี่ หก แปด เจ็ด ค่ะ หรือพบกับนับดาวทุกวันได้ที่ MG เอเบิล ปทุมธานีค่ะ